สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกษตรทุกคนครับ คลิปนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องปัญหาของบ่อดินนะครับ ที่เราขุดเพื่อเอาไว้ใช้เลี้ยงกุ้งหอยปูปลานะครับ เอ่อบ่อดินที่น้ำมันซึมเร็วครับ หรือว่าแห้งเร็วนะครับ มันก็มีสาเหตุ อย่างเช่น ดินเป็นดินทรายนะครับ ก็ผมนี่นะครับที่เจอปัญหานะครับ ผมขุดบ่อข้างบนนะครับ อีกบ่อหนึ่งที่ใช้เลี้ยงปลานิลนะครับ เป็นบ่อเล็กขุดตรงมุมมุมที่นานะครับ ล็อกหนึ่งห้าคูณสี่เมตร ปรากฏว่าขุดลงไปมันเป็นดินทราย น้ำแห้งไวมากครับ วันหนึ่งเกือบหนึ่งคืบนะครับ เกือบคืบนะครับ ถ้าสามวันนี่คือไม่มีเหลือแล้วครับ เกือบถึงพื้นนะครับ เพราะนั้นต้องเติมน้ำสูบน้ำเข้าทุกวันนะครับ ผมมาขุดที่ใหม่ตรงนี้ก็เจอปัญหาเดียวกัน ก่อนขุดก็เลยเล่าให้ช่างที่มารับเหมาฟังนะครับว่าดินแถวนี้มันเป็นดินทรายน้ำแห้งไวมากนะครับ ก็พอขุดมาก็จริงด้วยนะครับ ตอนนั้นช่างเขาก็แนะนำวิธีแก้ไขปัญหานะครับ ผมเคยลองมาแล้วนะครับ ลองมาก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็จะทดลองอีกนะครับ ให้มันได้ผลแน่นอนชัดเจนนะครับ แล้วก็ท่านถ้าเกิดเจอปัญหานี้ลองไปใช้วิธีแบบนี้แบบผมก็ได้นะครับ และสิ่งที่ เอ่อเขาใช้นะครับ ป้องกันน้ำไหลซึมจากบ่อนะครับ ก็คือสิ่งนี้นี่เอง ไม่ใช่หมานะครับ <laughs> อันนี้หมา สิ่งนี้ครับ อยู่ในกระสอบนี้ครับผมนี่คือขี้วัวครับนะเขาแนะนำให้ใช้ขี้วัวใส่ลงในบ่อนะครับ พอใส่ไปแล้วมันก็จะเป็นลักษณะแบบ ไปตกตะกอนนะครับ ไปอุดตรงก้นบ่อนะครับ ป้องกันน้ำไหลซึมออกจากบ่อ เขาบอกแบบนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวเรามาลองมาลองดูนะครับ มาศึกษาดูว่ามันจริงไหมนะครับ มันต้องทดสอบครับ อ่าขี้วัวกระสอบเอ่อกระสอบนี้นะครับ นี่น้ำหนัก สามสิบกิโลครับต่อหนึ่งกระสอบครับ เดี๋ยวไปลองดูกัน การทดลองรอบที่หนึ่งนะครับ นี่คือบ่อที่หนึ่งครับ มีลักษณะเป็นท้องร่องยาวๆครับ ยาว สิบสาม เมตร กว้าง หนึ่ง เมตรนะครับ บ่อนี้เป็นบ่อที่ไม่ใส่ขี้วัวนะครับ ไม่ใส่ขี้วัวนะครับ ผมนำน้ำเข้านะครับ สูง สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ สูง สี่สิบ เซนนะครับ ตอนเอ่อเอาน้ำเข้านี่ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะครับ หลังจากนั้นครับ สาม วันครับ ปรากฏว่าน้ำแห้งหมดนะครับ ถือว่าน้ำแห้งหมด ก็มีเหลือนิดนึงครับ ก็ถือว่าน้ำแห้งนะครับ นี่คือบ่อที่สองนะครับ อยู่ติดกับบ่อที่หนึ่งครับ บ่อนี้กว้าง หกคูณสี่เมตรนะครับ บ่อนี้ใส่ขี้วัวนะครับ บ่อนี้ใส่ขี้วัว ผมใส่ไปสองกระสอบครับ รวมแล้วหกสิบกิโลครับ แล้วผมก็ใส่น้ำเข้าไปความสูง ยี่สิบ เซนนะครับ ความสูง ยี่สิบ เซน ก็ปริมาณน้ำครับ ก็เฉลี่ยแล้วพอๆกับบ่อที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้นครับ ผ่านไปสามวันเหมือนกันครับ น้ำบ่อที่หนึ่งเหลือเท่านี้ครับ เท่าที่เห็นนะครับ ถือว่าน้ำยังเหลือนะครับ ก็ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับบ่อที่ใส่ขี้วัว น้ำเหลืออยู่ครับ ต่อไปนะครับ การทดลองรอบที่สองครับ บ่อหมายเลขหนึ่งนี้นะครับ ความยาว สิบสาม เมตรคูณหนึ่งเมตรนี้นะครับ เป็นบ่อที่ไม่ใส่ขี้วัวนะครับ เหมือนเดิม โดยผมใส่น้ำเข้าไป สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ครบ สาม วัน นี่คือภาพที่ถ่ายไว้นะครับ เมื่อครบ สาม วัน น้ำอย่างที่เห็นครับ แห้งหมดเลยนะครับ น้ำแห้งหมด เรามาดูบ่อที่สองกันครับ บ่อที่สองนี้ขนาด หกคูณสี่ เมตร บ่อนี้ใส่ขี้วัวนะครับ แต่เป็นขี้วัวที่ใส่ตั้งแต่ครั้งแรกมานะครับ ไม่ได้ใส่เพิ่ม บ่อนี้ไม่ใส่น้ำนะครับ ขอย้ำไม่ใส่น้ำ ใช้น้ำที่เหลือมาจากรอบแรกครับ ครบ สาม วันนะครับ รวมกับครั้งแรกเป็น หก วันนะครับ น้ำยังเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งของรอบแรก เหลือประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ น้ำยังเหลืออยู่นะครับ สรุปครับ สำหรับสองรอบนี้ครับ บ่อที่หนึ่งไม่ใส่ขี้วัว หก วันครับ ใส่น้ำ แปดสิบ เซน แห้งหมดครับ บ่อที่สองใส่ขี้วัวครับ หก วัน ใส่น้ำแค่สูง ยี่สิบ เซนติเมตร น้ำยังเหลืออยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ดูแล้วว่าขี้วัวช่วยได้นะครับ แต่การทดลองนี้สัดส่วนอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยจะเท่ากันนะครับ แต่ดูแล้วช่วยได้เยอะครับ ถ้าไม่แน่ใจไปดูรอบที่สามคราวนี้ค่อนข้างแน่นอนครับนะครับ บางทีอาจจะมีข้อกังขาว่าอันนี้เป็นบ่อเล็ก ตรงนี้บ่อใหญ่นะครับ หรือว่าคนละที่ ตรงนี้อาจจะซึมน้อย ตรงนี้อาจจะซึมมากครับ <laughs> รอบที่สามครับ ผมจะทดลองดังนี้ครับ ตอนนี้ผมเอาน้ำใส่ ท้องร่องมาครับ เต็มเลยนะครับ จนถึงตรงหลักนี้ครับ ความสูงที่วัดได้ประมาณ สี่สิบ เซนติเมตรนะครับ ซึ่งครั้งนี้ ไม่ได้ใส่ขี้วัวนะครับ อีกสามวันเราจะมาดูว่าน้ำ จะแห้งเท่าไหร่อย่างไรนะครับ เอ่อ ที่เห็นนี่ เป็นหมานะครับ ไม่ใช่ผมนะ <laughs> บางท่านเห็นนึกว่าผมกำลังพูดอยู่นะ ผมอยู่หลังกล้องนะครับ แหมแต่เจ้า ตอนนี้ครบสามวันแล้วนะครับ เรามาดูว่า น้ำจะแห้งไหม เหตุที่ต้องรอสามวันเพราะว่าผม เอ่อไปอยู่ในเมืองนะครับ ไปทำงานในเมืองห่างจากที่นี่ สี่สิบ กิโลครับ สามวันก็จะกลับมาทีครับ ผลปรากฏว่า <laughs> ไม่เหลือครับ แห้งหมดเลยครับ ก็ไม่ถึงขั้นหมด เหลืออยู่ ติดข้างล่างนะครับ นิดหน่อย ก้นบ่อ นะครับ ที่เหลือ แห้งแบบนี้นะครับ แวบ <laughs> เพื่อนๆครับ ตอนนี้ผมจะใช้ขี้วัวนะครับ ตรงนี้ หนึ่งกระสอบ สามสิบกิโลครับ เทใส่ในท้องร่องนะครับ หลังจากนั้นก็จะนำน้ำเข้านะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าขี้วัวเนี่ย กันน้ำไหลซึมนะครับ เอ่อ ออกจากบ่อได้จริงไหมครับ ตอนนี้น้ำมาแล้วครับ เกือบเต็มบ่อ นี่ ของจริงนะครับ น้ำจริงไม่ใช่น้ำปลอม ที่ลอยนี่คือขี้วัวนะครับ เอ่อ มันจะมาถึงตรงหลักนี้นะครับ ที่เคยปักไว้ หลักนี้ก็คือสูง สี่สิบ เซนติเมตรครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ครบ หนึ่งอาทิตย์หรือเจ็ดวันนะครับ สำหรับการมาดูน้ำ ที่ใส่ในท้องร่องครับ อ่า ตอนครบสามวันนี้ผมไม่ได้มานะครับ ก็เลย ให้เลยมันหนึ่งอาทิตย์ ดูว่าจะเป็นไงบ้าง โอ้โห น้ำก็ยังอยู่ครับ ยังเหลืออยู่ ประมาณสัก หนึ่งฝ่ามือนะครับ นี่ครับ จากที่ไม่ใส่ขี้วัวครับ สามวันนี้แห้งเลยนะครับ อาจจะไม่ถึงสามด้วยซ้ำ ใส่ขี้วัวไปแล้วนะครับ เจ็ดวันน้ำยังเหลืออยู่ ก็ถ้าจริงๆก็น่าสัก อาจจะสักเก้าวันนะครับ ที่จะแห้งหมดนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ อยู่ในเกณฑ์ถือว่าดีครับ สรุปนะครับ การใช้ขี้วัวใส่ในบ่อดินครับ เพื่อป้องกันน้ำแห้งหรือไหลซึมออกจากบ่อนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ท้องร่องที่ผม เอ่อ เอามาใส่นี้นะครับ จากสามวันน้ำแห้งหมดนะครับ ก็ตอนนี้เจ็ดวันน้ำยังเหลืออยู่หนึ่งฝ่ามือ ถ้าเราคิดเฉลี่ยเพิ่มไปนี่น่าจะประมาณเก้าวันนะครับ ใส่ขี้วัวนี่เก้าวันน้ำถึงจะแห้งหมดนะครับ เขาบอกว่าขี้วัวนี่มันมีความหนืดนะครับ พอมันละลายลงไปแล้วก็ไปอุดผิวดินไว้นะครับ ป้องกันน้ำไหลซึมได้นะครับ พบกับคลิปดีๆทางการเกษตร การทำหากินนี้ได้นะครับ ทางช่องนี้กดติดตามด้วยนะจ๊ะ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ